Extracting species profile.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน UGL Story Game และวันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Olorotitan กัน Olorotitan เป็นไดโนเสาร์ที่อยู่ในสกุลของแลมบิโอซอรินีหรือพวกไดโนเสาร์ปากเป็ดเนี่ยแหละ ซากฟอสซิลของมันถูกค้นพบในแนวหิน บริเวณแม่น้ำอามู ทางตะวันออกของรัสเซีย ชนิดและชนิดเดียวคือ Olorotitan อ่านยากชิบหาย ไว้ค่อยไปแปลอีกทีเนาะ ความยาวของ Olorotitan อยู่ที่ประมาณ 8 เมตร และในเกมที่มันปรากฏตัวในแฟรนไชส์จูราสสิกคือเกม Jurassic World Evolution โดยมันอยู่ใน DLC ของ Secret of Dr. Wu เนาะเท่าที่จำได้ หรืออัปเดตเดียวกับ Secret of Dr. Wu เนี่ยแหละ ซึ่งมันก็เป็นพาโดซอร์ใน Jurassic World Evolution ที่ผมคิดว่าน่าจะแบบดูดีๆแล้วเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก็มาสั้นๆแหละในคลิปนี้ ไว้ผมก็เตรียมหัวข้อไว้แล้วแหละในวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้ช่วยกันตั้งชื่อหัวข้อเนาะบ๊ายบายครับ